งานมอเตอร์โชว์ 2024 ปีนี้จัดระหว่างวันที่ 27 มีนาคม ถึง 7 เมษายน 2567 ที่ Impact เมืองทองธานี ปีนี้มีรถเด่นรุ่นใดมาให้ชมกันบ้าง พ่อมดรถยนต์ได้รวบรวมมารายงานให้ทราบดังนี้ Isuzu นอกจากจะได้พบกับรถยอดนิยมทั้ง Pickup D-Max และรถยนต์อเนกประสงค์ Mu X แล้ว ยังได้ยนต์โฉมรถปิกอัพไฟฟ้าต้นแบบ Isuzu D-Max ซึ่งเป็นรถปิกอัพ 4 ประตู ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time มอเตอร์ไฟฟ้าคู่กำลังสูง ที่จะเปิดจำหน่ายในต่างประเทศปี 2568 Mazda จัดแสดงเทคโนโลยี e-Skyactiv REV ซึ่งเป็นการปลุกฟื้นคืนชีพตำนานเครื่องยนต์โรตารี่ และยังแนะนำ Sport Roadster Brand Icon ระดับตำนาน New Mazda MX-5 และ New Mazda BT-50 ที่ปรับโฉมใหม่ล่าสุด รวมถึง New Mazda 6 20 Anniversary Edition Sport Sedan ระดับ High End Suzuki ยังคงนำรถยนต์ยอดประหยัด ราคาย่อมเยามาจัดแสดงครบทุกรุ่น ไฮไลท์เด่นคือ XL7 และ Ciaz ที่มีการปรับลดราคาจำหน่ายลงมาอย่างมาก โดยมีจำหน่ายในจำนวนจำกัด ทางด้าน Ford มีรถเด่น 2 รุ่นย่อยใหม่ ที่มาพร้อมกับขุมพลังใหม่เครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ลิตรเทอร์โบ V6 ทั้งกระบะ Ranger Wildtrak และ SUV อย่าง Everest Platinum พร้อมสนุกกับประสบการณ์ความเร็วเสมือนความแรงของเครื่องยนต์ V6 ในอุโมงค์สไลเดอร์ Speed Simulator Mitsubishi นำรถยนต์รุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวได้แก่ Triton Athlete ทั้งรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อและขับเคลื่อน 4 ล้อ รวมถึงรถยนต์อเนกประสงค์ Pajero Sport ใหม่รุ่นปี 2024 ด้วยขุมกำลังใหม่ Hyper Power และรูปลักษณ์ปรับใหม่ทั้งภายในและภายนอก Honda นำ EN1 ยนตรกรรม SUV พลังงานไฟฟ้า 100% จากสายการผลิตในประเทศไทยมาให้ได้สัมผัสตัวจริง ก่อนเริ่มจำหน่ายในไทยเร็วๆนี้ และยังมี City Hatchback ใหม่ รวมถึง City Sedan S รุ่นย่อยใหม่เพิ่มทางเลือกสำหรับผู้สนใจ Neta เปิดตัว Neta V2 รถยนต์ไฟฟ้า 100% สไตล์ City Car ปรับโฉมใหม่ทั้งภายนอกและภายใน จากสายการประกอบรถในประเทศไทย พร้อมสีใหม่ เพิ่มกล้อง ADAS จอกลางระบบทัชสกรีน Toyota จะได้พบกับ Toyota Hilux Revo GR Sport 4x4 รถกระบะสมรรถนะสูง เครื่องยนต์ 2.8 GD Super Power 224 แรงม้า รวมถึง Revo รุ่นอื่นๆ ที่มีการปรับโฉมใหม่เช่นกัน Hyundai จะเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้า Ioniq 6 และจัดแสดงรถยนต์ SUV รุ่น Exclusive Creta Alpha พร้อมด้วย Stargazer X6 และ X7 The New Staria และ Hyundai Concept Car RN22e MG จะเปิดตัวรถ EMPV รุ่นที่ 2 Maxus 7 EMPS ขุมพลังไฟฟ้าล้วน มอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยว 245 แรงม้า วิ่งได้ 527-605 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน CLTC รวมถึงการประกาศราคาจำหน่ายของ MG4 X Power และจะแสดงรุ่นพิเศษฉลองครบ100 ปีทั้ง 3 รุ่นคือ MG ZS MG ZS EV และ MG VS HEV Great Wall Motor เผยโฉม GWM Poer Sahara รถกระบะเครื่องยนต์ไฮบริดทรงพลังคันแรกของเมืองไทย พร้อมการตกแต่งภายในที่หรูหรา ทันสมัย และพบกับขบวนพาเหรดรถยนต์ไฟฟ้าและไฮบริดครบทุกรุ่น BYD ยกมาครบรถยนต์ไฟฟ้าทุกรุ่น นำโดย BYD Atto 3 รุ่นปี 2024 ใหม่ น้องเล็กอย่าง BYD Dolphin และสปอร์ตซีดานไฟฟ้า BYD Seal Mercedes-Benz นำรถยนต์ต้นแบบ Vision 111 มอเตอร์ไฟฟ้าผลัก 4 ตัว ให้กำลังรวม 1,300 แรงม้ามาจัดแสดง พร้อมด้วยรุ่นอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย อาทิ Mercedes AMG G63 Grand Edition BMW ยกทัพสุดยอดยนตรกรรมพรีเมียม ครบครันทั้งยานยนต์ขุมพลังไฟฟ้า Plug-in Hybrid และเครื่องยนต์สันดาปนำโดย BMW i5 eDrive 40 M Sport Inspiring BMW iX2 xDrive 30 M Sport ที่บูธ Volvo พบกับ New Volvo EX30 รถพรีเมียม SUV ขนาดเล็ก ที่อัดแน่นทั้งเรื่องความรักโลกตั้งแต่การผลิตไปจนถึงเทคโนโลยี และงานออกแบบสไตล์สแกนดิเนเวียน อีตันกรุ๊ปนำสองแบรนด์ชุดแต่ง ส่งตรงจากแดนอาทิตย์อุทัย กับชุดแต่งวาบิ ชุดแต่งแบบเรียบหรูดูดีแบบธรรมชาติตามสไตล์ญี่ปุ่น และชุดแต่ง Black Pearl ที่มีดีไซน์สปอร์ต มีความแตกต่างจากแบรนด์สำนักแต่งอื่นๆ รถจักรยานยนต์ Honda เปิดตัวสกูตเตอร์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ Moto Compacto ดีไซน์กระเป๋าเดินทาง กับ Uni One วีลแชร์ไฟฟ้าแบบไม่ต้องพึ่งคนเข็น และรถจักรยานยนต์อื่นๆ อีกหลายรุ่น นี่คือส่วนหนึ่งของรถยนต์เด่นที่จะได้พบในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 45 คุณผู้ชมสามารถไปชมกันได้ ระหว่างวันที่ 27 มีนาคม ถึง 7 เมษายน 2567 ที่ Impact เมืองทองธานี